สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเนี่ยพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่ Arena of Valor หรือ อาร์ โอ วี เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ อาร์ โอ วี ที่น่าสนใจ มาให้ดูกันเช่นเคยนะ ประโยคนี้พูดทุกคลิปเลยนะน้องน่าจะจำได้กันแล้วนะครับ ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้นะอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับแล้วถ้าใครมีเวลาน้อยแนะนำว่าให้เร่งความเร็วของคลิปเป็นคูณสองก็ได้จบในเวลาแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะมันดีต่อน้องดีต่อพี่ด้วย และคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือจัดอันดับฮีโร่สดใสวัยรุ่นชอบ อาร์ โอ วี ต้องทำเสียงสดใสหรือเปล่า คงจะไม่ต้องทำเสียงสดใสนะ เพราะพี่ก็สดใสพออยู่แล้ว น้องบอกพักก่อน พี่ขอพักเพราะว่าไม่ไหว วันนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่าจะมีฮีโร่คนไหนที่แบบแจกความสดใสใสๆวัยรุ่นชอบกันบ้างนะครับ ซึ่งอันดับในวันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวพี่ล้วนๆไม่มีอะไรปนกันเลยไป เราไปเริ่มกันที่อันดับที่เก้า ร็อกซี่ สาวน้อยนักผจญภัยที่มาพร้อมกับเพื่อนคู่ใจที่เป็นสิ่งมีชีวิตธาตุไฟนามว่าอักนี่หรืออัคนีของเรานะครับซึ่งร็อกซี่เนี่ยมีพ่อแม่เป็นนักล่าสมบัติที่ออกเดินทางตลอดเวลา สาวสวยคนนี้เนี่ยโตมาด้วยการถูกเลี้ยงโดยเพื่อนของพ่อแม่ที่ไว้ใจ คือฟังแง่ประโยคนี้เนี่ยโอ้โหถ้าในโลกจริงบอกเลยว่าปัญหาเกิดขึ้นเยอะแน่นอนแต่อันนี้เป็นในเกมไงและด้วยความสดใสของน้องไงดังนั้นร็อกซี่ก็เติบโตมาด้วยแบบไม่ได้มีปมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะแล้วก็พอโตพอเนี่ยเธอก็ออกเดินทางเหมือนพ่อแม่เนี่ยจะส่งเป็นแผนที่ล่าสมบัติมาให้อะเออแล้วเธอเนี่ยมีปณิธานที่จะทำแบบนี้อยู่แล้วเพราะมันเหมือนเป็นแบบความชอบประจำตระกูลอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอเธอออกเดินทางใช่ไหมร็อกซี่ก็ไปเจอกับอักนี่สิ่งมีชีวิตที่เคยช่วยเผ่ามนุษย์จากภัยหนาวจนทำให้เกิดการบูชาไฟและเทศกาลดอกไม้ไฟตามมานั่นเองเนี่ยครับความสดใสมาเต็มมากๆสำหรับร็อกซี่นะแล้วเธอเนี่ยอยู่ในสหพันธรัฐอิสระใช่ไหมซึ่งฮีโร่อีกตัวที่น่าจะอายุใกล้ๆก็คือคาเฟ่อย่างเงี้ยดูดิมีแต่ความ dark นะสองคนนี้ควรจะบวกกันแล้วหารสองนะจะได้ทำให้น้องคาเฟ่เนี่ยไม่เครียดเหมือนตอนทุกวันนี้นะต่อมาอันดับที่แปดคริกซี่ มาแล้วนะสำหรับสาวน้อยน่ารักเธอคนนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเอลหรือเป็น fairy นะแต่สิ่งเดียวที่พี่รู้เนี่ยเธอเนี่ยหน้าตาน่ารักมากแจกความสดใสให้ทุกคนอย่างแน่นอนนะครับและปกติน้องคริกซี่ก็จะเล่นกับบรรดาสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ในป่าแต่ถ้ามีภัยมาเยือนคริกซี่ก็พร้อมที่จะขยี้ศัตรูโอ้โห contrast มากแต่ว่าอันเนี้ยเป็นนิสัย signature ของชาวอัลฟาต้าทุกคนนะพี่โคตรชอบเลยเพราะว่าฉันเนี่ยไม่ยุ่งใครนะแต่อย่ามาทำให้ฉันเดือดร้อนนะฉันสู้สุดใจนะครับซึ่งน้องคริกซี่เนี่ยเป็นสาวน้อย semi โลลิตัวแรกที่แบบถ้าเรารู้สึกจิ้นรู้สึกฟินเนี่ยเราจะไม่รู้สึกผิดมากเนาะแถมในเกมเนี่ยบอกเลยว่าติดอันดับฮีโร่ที่เล่นง่ายที่สุดแล้วก็เล่นสนุกคริกซี่เนี่ยวิ่งเร็วเวทแรงแล้วก็มีประโยชน์ทั้งเกมจากข้อมูลเนี่ยสาวสวยน่ารักผู้สดใสคนนี้ก็สนิทกับอีรันดอร์นะครับในเนื้อเรื่องพิเศษเนี่ยมี moment ด้วยกันตอนที่อีรันดอร์จะต้องออกเดินทางอย่างไม่มีจุดหมายคริกซี่ที่เป็นเพื่อนเนี่ยห่วงมากก็เลยมาบอกลานะทำให้เราเนี่ยได้เห็นฉากซึ้งๆนะเห็นไหมสาวสดใสคนนี้เนี่ยแบบนอกจากน่ารักนิสัยดีแล้วเนี่ยยังมีความเป็นห่วงเพื่อนมากๆด้วยนะฮะชอบไปเลยตัวนี้ semi โลลิไม่ผิดไม่ตื้อต่อมาอันดับที่เจ็ดอิชา สาวน้อยคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่แจกความสดใส always นะฮะซึ่งบอกเลยว่าหน้าตาอีชาเนี่ยถูกใจหลายๆคนแน่นอนนะรวมถึงพี่ด้วยนะครับเธอเนี่ยมีความตะมุตะมิมีความแบบว่าน่าทนุถนอมอะและแถมอีชาจะมาพร้อมกับเจ้าเฟอร์บอลนะครับสัตว์เลี้ยงขนปุยสุด epic ของเธอนั่นเองนะฮะจากคลิปก่อนๆที่พี่เคยจัดอันดับโลลิใช่ไหมอีชาก็คือเป็นเบอร์ต้นๆในใจพี่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนใจเหมือนเดิมนี่ฮะพี่ก็พยายามหาเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงชอบอีชาใช่ไหมมันอาจจะเป็นเพราะอีชาเนี่ยโมเดลเธอมีลักษณะเหมือนผสมมังงะญี่ปุ่นมั้งทำให้พี่เนี่ยรู้สึกอินแล้วก็รู้สึกแบบเข้าถึงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแถมนิสัยของน้องอีชาคือดีมากนะพอน้องเนี่ยถูกเลี้ยงมาในครอบครัวที่รวยอบอุ่นแล้วก็แบบ perfect ทุกอย่างอ่ะพอพูดถึงอีชานะทำให้พี่เนี่ยนึกถึงคู่จิ้นของเธอนั่นก็คือคีราที่แบบมีชีวิตต่างกันสุดขั้วนะฮะและจากข้อมูลพี่แอบหาที่ชีวะมันบอกว่าพ่ออีชาเนี่ยเป็นสปอนรายใหญ่ของโรงเรียนคาราโน่แล้วก็อีชาเนี่ยสอบได้ที่หนึ่งที่โรงเรียนเพราะว่าเฟอร์บอลช่วยสอบฮัลโหลสาเหตุนี้เกิดจากที่ทั้งสองคนนี้ผูกพันก็ได้เวทอบิสน้องๆซึ่งทำให้เฟอร์บอลเนี่ยสามารถสื่อสารกับอีชาเข้าใจกันเลยอ่ะด้วยสาเหตุนี้อาจจะทำให้เฟอร์บอลเนี่ยแบบมาช่วยคิดด้วยตอนทำข้อสอบอะไรอย่างงี้ครับได้ที่หนึ่งไปแบบชิลๆนะฮะต่อมาอันดับที่หกทีมี่ สองพี่น้องแรคคูนหรือว่ามีบางคนบอกว่าทีมี่เนี่ยเป็นแพนด้าแดงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่พี่รู้เนี่ยบอกเลยว่าคู่นี้เนี่ยมีทั้งความน่ารักความฮาแล้วความสดใสเต็มไปหมดนะครับจากข้อมูลประวัติของทีมี่เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยเขาชีวิตอาจจะลำบากใช่ไหมแต่ว่าเขาได้เกราะวิเศษอันนึงที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยครับจากที่ต้องทำงานเก็บกวาดสนามรบเนี่ยกลายเป็นทหารแนวหน้าที่แบบคอย save กองทัพพันธมิตรอะไรอย่างเงี้ยเออบอกเลยว่าเกราะวิเศษที่น้องแม็กทำให้แล้วก็ได้พรจากเวด้าเนี่ยมันแบบสุดๆจริงๆเนี่ยพี่อยากได้มาเลยนะและดูจากโมเดลของทีมี่เนี่ยตัวนี้มีความพิเศษเพราะเป็นชื่อเดียวกับบริษัทพัฒนาเกมนะครับแล้วก็ดีไซน์ของมันเนี่ยมีความน่าสนใจอยู่นะเพราะเป็นสัตว์สองตัวพี่น้องตัวเล็กหนึ่งตัวใหญ่หนึ่งเนี่ยอยู่ในเกราะเดียวกันเออไอเดียดีซึ่งมีน้องบอกว่าคนที่อยู่ด้านบนตัวเล็กเนี่ยชื่อทีทีเป็นคนพี่นะครับส่วนมีมี่เนี่ยเป็นคนน้องตัวใหญ่อยู่ด้านล่างแล้วไปดู skill ในเกมนะคือทีมี่เนี่ยมี skill ขายขำคือตดแล้วก็ stun ใช่ไหมครับคิดสภาพน้องมีมี่ที่เป็นคนที่อยู่ด้านล่างนะแล้วคนพี่เป็นคนตดอ่ะฮัลโหลแล้วพอตดเสร็จใช่ไหมพี่ก็ขอโทษแล้วน้องก็บอกว่าพี่กินอะไรเข้าไปเนี่ยฮัลโหลไม่ไหวนะครับนอกจากความน่ารักเนี่ยดังได้ความฮาด้วยเวลาเล่นทีมี่เนี่ยฮะสัตว์ขนขนน่ารักเราก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วแบบหน้าตาก็น่ารักอีกต่อมาอันดับที่ห้าซิปมาแล้วนะครับสำหรับน้องซิปผู้น่ารักนะฮะน้องซิปคือสิ่งมีชีวิตอบิสที่มีพลังมิติอยู่ในท้องครับการมาของน้องซิปเนี่ยทำให้วีรามีความหวังในการสร้างกองทัพที่ฉลาดจริงๆน้องซิปเป็นแค่เด็กคนหนึ่งที่อยู่ในดินแดนล็อกไฮใช่ไหมซึ่งดินแดนนี้เนี่ยมีแต่อันตรายแล้วความที่น้องเนี่ยมีพลังที่ล้ำค่าทำให้มีคนจ้องจะทดลองบ้างจะกินบ้างนะฮะราชินีวีราก็เลยให้มีน่าเนี่ยคอยปกป้องซิปซึ่งจาก moment ของซิปและมีน่านี่แหละที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นทั้งความน่ารักแล้วก็สดใสแบบเด็กๆของน้องซิปนะครับสังเกตนะมีน่าที่ดูแข็งแข็งมาตลอดเนี่ยพออยู่กับซิปเนี่ยเธอก็มีใจอ่อนนะบางครั้งคำพูดบางอย่างเราคิดไม่ออกเลยว่ามีหน้าปกติจะพูดออกมานะครับโดนน้องซิปอ้อนไปแบบนั้นอ่ะพี่คิดว่าใครก็คงไม่ไหวอ่ะดุไม่ลงจริงๆนะเพราะน้องน่ารักจริงๆและดูทรงน้องซิปเนี่ยเป็นเด็กแบบซนๆเฟี้ยวๆ ยวๆนะครับดูจากที่น้องเนี่ยชอบไปเกลียนใส่มะกังก้าที่ชอบแกล้งเขาอ่ะซึ่งอันนี้อ่ะพี่คิดว่าน้องซิปเป็นความสดใสสไตล์ล็อกไฮที่แบบตกคนไปเยอะมากสังเกตว่าเมื่อก่อนล็อกไฮเนี่ยเราจะเห็นในด้านความน่ากลัวด้านแบบ dark dark ใช่ไหมแต่พอน้องซิปมาเนี่ยน้องซิปเหมือนมาแจกความสดใสให้ทั้งฮีโร่ที่อยู่ที่นี่และตัวพี่เองที่ได้อ่านเนื้อเรื่องของน้องซิปนั่นเองนะครับต่อมาอันดับที่สี่ลาวิลไอ้เต้าลาวิลเนี่ยบอกเลยว่าพี่จะพูดถึงบ่อยมากถ้าหากเป็นด้าน bright bright ด้านสนุกสนานขายขำนะจัดอันดับขายขำฮีก็ติดเหมือนกันนะครับซึ่ง feeling นี้พี่คิดว่าไม่ใช่พี่คนเดียวที่รู้สึกคนที่ได้ติดตามเนื้อเรื่องมาจะรู้สึกได้เหมือนกันเพราะว่าลาวิลเนี่ยเป็นฮีโร่ที่สดใสมากๆของเวด้านะครับการที่เขาเนี่ยมี airtime ต่างๆเนี่ยมันชัดมากไม่ว่าจากวิดีโอเปิดตัวจากเนื้อเรื่องในปีก่อนรวมถึงมังงะในซีซั่นแรกเนี่ยไม่ว่าเนื้อเรื่องจะเครียดขนาดไหนนะถ้าลาวิลออกมาคือตลกทันทีขายขำทันทีนะครับซึ่งสิ่งนี้พี่ขอซูฮกผู้พัฒนาคนเขียนเนื้อเรื่องเลยเพราะว่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่ฉลาดมันเป็นการ balance อารมณ์ของคนอ่านอ่ะไม่ใช่แบบจะเครียดเกินต้องมีแบบเจ้าลาวิลเนี่ยมาตลกตลอดนะครับซึ่งอย่างที่บอกว่าอันดับก่อนเนี่ยซิปคือความสดใสของดินแดนปีศาจเจ้าลาวิลคนนี้ก็เป็นหนึ่งในความสดใสของเวด้านะครับสังเกตเมื่อก่อนเวด้าเนี่ยจะมีนักปราชญ์เท่ๆ cool ๆเครียดเครียดตลอดใช่ไหมครับแต่ว่าพอเจ้าลาวิลมาเนี่ยเหมือนที่นั่นก็เริ่มแบบต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวเหรอปรับตัวเพื่อคนคนเดียวสุดยอดมากๆนะครับขนาดท่านทูเรนยังใจอ่อนเลยเห็นไหมตอนแรกบอกไม่เอาตอนหลังเนี่ยมาเล่นพนันกับลาวิลอยู่เนี่ยแล้วพี่ชอบเวลาแบบว่าเราได้ศึกษาเนื้อเรื่องแล้วลาวิลออกมาเนี่ยพี่ก็จะคิดต่อแล้วว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยจะมามุกไหนอีกอะไรอย่างนี้นะครับเป็นตัวที่น่ารักสดใสเหมาะกับโพในวันนี้มากๆต่อมาอันดับที่สามวิสสังเกตไหมว่าวันนี้เนี่ยฮีโร่ที่ติดอันดับความสดใสใน อาร์ โอ วี เนี่ยจะเป็นฮีโร่เด็กเยอะมากนะครับซึ่งฮีโร่เด็กที่สุดอย่างน้องวิสจะไม่ติดได้ยังไงนะฮะพี่คิดว่าวิสเนี่ยอายุไม่น่าเกินเจ็ดขวบนะแล้วก็น้องแม็กเนี่ยไม่น่าเกินสิบสองคือเป็นเด็กอ่ะไม่ใช่เด็กวัยรุ่นนะเป็นเด็กเลยอ่ะเด็กประถมอ่ะซึ่งจากข้อมูลวิสเนี่ยน้องเป็นเด็กที่คุณแม่เนี่ยส่งมาฝึกงานกับคุณลุงมอเรนด้วยนิสัยความซุกซนนะทำให้น้องวิสเนี่ยเป็นตัวป่วนประจำห้องทดลองน้องจับอะไรเนี่ยบอมไปหมดนี่ครับและด้วยความที่เป็นน้องเล็กของบ้านอ่ะทั้งลุงมอเรนทั้งพี่แม็กเนี่ยทั้งสอนทั้งรักตามใจอยากทำอะไรทำเลยน้องถึงแม้ว่าพี่แม็กซ์จะปวดหัวแต่เขาเนี่ยด้วยความรักไงเขาไม่ค่อยว่าอะไรน้องหรอกนะฮะเดี๋ยวกลัวน้องร้องไห้นะและอย่างที่บอกว่าน้องวิสเนี่ยจับอะไรก็ระเบิดไปหมดใช่ไหมพอน้องเนี่ยสนใจด้านนี้น้องก็เลยคิดว่าจะเดินทางไปที่ภูเขาเพื่อศึกษาระเบิดจริงจังด้วยความเป็นเด็กน้องพี่แม็กก็ห่วงไงพี่แม็กก็เลยประดิษฐ์หุ่นยนต์ให้ก็คือเป็นโมเดลของวิสนั่นแหละแล้วมันมีเล่าว่าก่อนจะแบบเดินทางจากมีการบอกลาน้ำตาซึมหนึ่งหนจังหวะที่พี่แม็กกับลุงมอเรนเนี่ยหันหลังกลับใช่ไหมไม่เกินห้านาทีจ้ะหุ่นยนต์ที่แม็กประดิษฐ์ให้พังจ้าฮัลโหลสรุปว่าน้องก็ต้องอยู่กับลุงมอเรนแล้วก็พี่แม็กต่อเนี่ยฮะแล้วก็จากเนื้อเรื่องของเซติก้าแล้วก็เนื้อเรื่องพิเศษของวิสกับคาเฟนี่เนี่ยเราจะได้เห็นว่าถึงน้องจะเป็นเด็กแต่ว่าความคิดของน้องมันสดใสร่าเริงแล้วก็เพิ่มพลังงานบวกให้กับผู้ใหญ่ที่อยู่รอบตัวนะถ้าใครได้อ่านในเรื่องเซติก้าเนี่ยคือแบบหลายคนมีน้ำตาซึมนะน่ารักมากๆนะต่อมาอันดับที่สองอาญา มากันแล้วนะ top two นะครับน้องเนี่ยเป็นฮีโร่สาวน่ารักแล้วก็เป็นไอดอลประจำป่าอาฟาต้าเออด้วยนิสัยความร่าเริงน่ารักไร้เดียงสาชอบร้องเพลงและต้องการที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนแค่คุณสมบัติแค่นี้ก็เพียงพอที่จะมายืนสองในคลิปพี่แล้วนะเพราะว่ารูปลักษณ์หน้าตาที่แบบน่ารักใสๆวัยรุ่นชอบนะฮะเป็นโลลิคนล่าสุดในสต็อกของเกมของพี่นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องราวของน้องอาญาเนี่ยยังน่าสนใจมากๆเพราะว่าจาก Garena Official ได้บอกว่ามังกรขาวยักษ์ปริศนาเนี่ยเป็นคู่หูนะครับซึ่งมังกรเนี่ยชอบฟังเสียงเพลงของอาญาและแถมในความสัมพันธ์เนี่ยอาญายังมีพี่อีรันดอร์เป็นไอดอลนะครับแล้วก็ชอบไปฟังพี่อีรันดอร์เนี่ยเล่นเครื่องดนตรีน้องเนี่ยยังมีพี่คลิกซี่เนี่ยคอยดูแลสอนร้องเพลงคอย support ความฝันเออเห็นไหมน่ารักโนฮีโร่ในป่าเนี่ยพออ่านถึงจะแบบข้อความจะสั้นๆเนี่ยพออ่านมันรู้สึกใจฟูอย่างไม่รู้มันก็สดใสมากๆนะน้องเนี่ย born to be idol สุดๆเลยสำหรับน้องอาญาเนี่ยฮะและสุดท้ายอันดับที่หนึ่งจัดอันดับฮีโร่สดใสวัยรุ่นชอบนั่นก็คืออาลิสนั่นเอง มาแล้วนะสำหรับอันดับหนึ่งในวันนี้นะครับยังไงหนึ่งในใจพี่ก็คือน้องอลิสคนนี้นะครับด้วยความที่น้องเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็ซุกซนแถมจินตนาการเนี่ยล้ำเลิศมากๆนะสังเกตสิเวทมนต์ที่น้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจากการอ่านหนังสือโอ้โหสุดยอดมากๆทุกอย่างที่เล่ามาด้านบนเนี่ยมันเป็น combination ที่ลงตัวที่ทำให้เกิดน้องอลิสขึ้นมาจากข้อมูลเนี่ยอลิสคือราชทายาทลำดับที่สามของอาณาจักรนอร์แมนนะครับแต่ด้วยเหตุการณ์ความไม่สงบเทนก็เลยส่งให้น้องเนี่ยไปเรียนเวทมนต์ที่เวด้าทำให้น้องเนี่ยค่อนข้างได้ความเป็นเวด้ามาเยอะแล้วก็ได้จุติไปเทพจักรราศีด้วยนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยน้องก็ยังเป็นเด็กที่ทุกคนรักรวมถึงราชินีนะครับไม่ว่าพิธีการของเวด้าจะเครียดขนาดไหนนะน้องสามารถเล่นทุกอย่างพังทุกสิ่งอย่างได้ไม่มีใครว่าเนี่ยฮะนอกจากลาวิลก็จะมีอลิสนี่แหละที่เป็นความสดใสหนึ่งของเวด้าแล้วก็มาก่อนการด้วยเพราะออกมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็จากเนื้อเรื่องพิเศษที่น้องไปอยู่กับยอนอ่ะคือพอพี่ได้อ่านอันนั้นอ่ะทำให้พี่เนี่ยรู้สึกอินกับความสัมพันธ์ของสองคนนี้แล้วก็ได้เห็นถึงความน่ารักใสๆของเด็กอ่ะคือมันทำให้เรารู้ว่าหลายๆครั้งที่พอเราโตเราแก่ขึ้นมาเนี่ยเราจะลืมความรู้สึกลืมความคิดบางอย่างไปซึ่งอลิสเนี่ยมาเติมเต็มส่วนนั้นนะฮะไม่ต้องพี่ยอนหรอกถ้าหากพี่เนี่ยมีน้องอลิสใกล้ๆเนี่ยพี่เนี่ยตามใจสุดๆแน่นอนน้องอลิสอยากกินอะไรบอกนะเดี๋ยวพี่ไปหามาให้นะขนมเอาจากโลกไหนจะไปหามาให้นะฮะด้วยความน่ารักขนาดนี้ไม่แปลกที่พี่ยอนเนี่ยเอ็นดูน้องมากๆนะฮะและแถมอลิสเนี่ยจากที่เรารู้เนี่ยน้องได้กลายเป็นแอดมินเพจของ Garena อาร์ โอ วี Thailand เออซึ่งอันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลเนื้อเรื่องแต่ว่าเกมคงคิดแล้วแหละว่าอลิสเนี่ยมีบุคลิกรูปร่างหน้าตาที่แบบทุกคน welcome อ่ะทุกคนแบบจะรักจะเอ็นดูอย่างเงี้ยก็เอามาเป็นแอดมินเนี่ยฮะแล้วแอดมินอลิสก็น่ารักมากตอบทุกคนเลยนะแล้วก็ตอบน่ารักด้วยนะในเพจ Garena อาร์ โอ วี Thailand นะครับดังนั้นด้วยเหตุผลทุกอย่างนี้นะทำให้น้องอลิสเนี่ยมายืนหนึ่งการจัดอันดับในวันนี้นั่นเองน่ารักจริงนะสำหรับน้องอลิสนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับคราวหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องคอยติดตามนะวันนี้พี่ขอตัวไปเล่นเกมแล้วสวัสดีครับ